สวัสดีครับทุกคน นี่วันนี้พี่จอยมากับเกี๊ยวน้
เกี๊ยวทุกคน วันนี้คือวันลี่ตงค่ะ เป็นวันแรกของการเข้าสู่ฤดูหนาว
ำใช่
ซึ่งธรรมเนียมทางเหนือ
ปุยแตก
เนี่ย คือจีนทางเหนือเขาจะกินเกี๊ยวกันนะคะ จีนทางใต้ก็เหมือนจะเป็นวันไหว้บัวลอยนะ
บัวลอยปะ เออเออ
ใช่ ก็คือทางเหนือ เขาก็จะแบบปั้นเกี๊ยวให้กิน จริง ๆ มันมีที่มาจากความหนาวเหน็บแล้วเขาก็เลยปั้นเกี๊ยวเพื่อให้กินให้ร่างกายอบอุ่น แล้วก็มีอีกธรรมเนียมหนึ่งก็คือจริง ๆ แล้วเขาอยากให้กินเกี๊ยวเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นใช่ไหมเขา
กันไป
อืม
ทำให้ หลอกเด็ก ๆ ให้กินเกี๊ยวในวันนี้ด้วย คือถ้าเด็กคนไหนไม่ยอมกินเกี๊ยวอ่ะ ผู้ใหญ่ทางภาคเหนือเขาจะชอบบอกว่า ถ้าไม่กินเกี๊ยววันเนี้ยหูจะเบี้ยวนะ
อืม
อันนี้เราซื้อว่าขู่ไว้ขู่ลูก
ใช่แบบ
ไม่กินเกี๊ยวหูจะเบี้ยวลูก
แล้วแล้วบางแบบบางคนแบบก็อยากให้ลูกหลานมาช่วยกันทำเกี๊ยวด้วยแหละเออครอ่บครัวอบอุ่น
ใช ใช่ feel นั้นนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นเกี๊ยวผัก
ใช่
ขึ้นช่าย
อ่ะกิน
เอากินกินทั้งชิ้นเลยเหรอ
หนึ่งชิ้นทุกคนหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
อืม อืมถูกร้อนอ่ะ
เออต้องหนึ่งชิ้นแล้วเปล่า
แก
เออต้องหนึ่งชิ้นแล้วเปล่าใช่ไหมใช่ไหมหนึ่งชิ้นแล้วใช่ป่ะ
มันกิน ใช่มันต้องกินแบบให้รู้สึกแบบเฮ้ยอร่อย
อืม
เออ
อืม
ทีนี้ต้องไวเล่านะเพราะว่าพี่จอยยอมลิ้นพอง
เล็บยังทุกคนกินเกี๊ยวกันนะคะ
เอ้ยกดสีแดงด้วยนะ
ไหนฟุกลองชิ้นหนึ่งดิ
มันก็ง่ายๆแบบไม่มีอะไรหนึ่งชิ้นหนึ่งคำ
แกสองชิ้นแล้วน่ะ ปากแกกว้าง แกกินสองชิ้น
เนาะ
แกกินสามชิ้น
บ้าน่ากลัวมาก
อ้าว กินหมดถ้วยแล้ว อีฟุก
น่ากลัวมาก
ใจเย็นทุกคน เดี๋ยวขอไปหยิบถ้วยใหม่ก่อน ดูซิ